ป่าสามอย่างเนี่ย สามประเภทเนี่ย เมื่อมันมาปลูกรวมกันเนี่ย
อืม
มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น ก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นใหม่ เรียกว่าประโยชน์อย่างที่สี่
อืม
ก็คือเช่น ความร่มเย็น
อืมอืมอืม
การอนุรักษ์ดิน อนุรักษ์น้ำเกิดสัตว์ป่า
อืมอืม
เกิด
อืมอืม
แย้ เกิดกิ้งก่า เกิดนก เกิดสมุนไพร
อืม อืมอ๋อ
เนี่ยแบ่งตามประเภทเนี่ยเราจะแบ่งได้สามประเภท
อืม
หนึ่งคือไม้กิน
อ่าไม้กิน
อะไรก็ได้ที่มันหยิบใส่ปากได้พริกขิงข่าตะไคร้
อ่าอ่าอ่าโอเคไม้กินอ่าอ่าโอเค
เป็นไม้กินได้
อ่าไม้กิน
สองเรียกว่าไม้ใช้สอย
อ่า
นะเช่น ไม้ไผ่
อืม
เผาถ่านทำด้ามจอบ ทำกระบุงตะกร้าเข่งเครื่องมือเครื่องใช้ นะ
อืม
ไม้สอยอะไรเนี่ยนี่ถือว่าเป็นประเภทที่สอง
อืม อืมอืม
สามก็คือไม้เศรษฐกิจ
อืม
ไม้เศรษฐกิจคือไม้ใหญ่ นะตะเคียนยางนา
<chuckles>
ป่าสามอย่างเนี่ย สามประเภทเนี่ย เมื่อมันมาปลูกรวมกันเนี่ย
อืม
มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้น ก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นใหม่ เรียกว่าประโยชน์อย่างที่สี่
อืม
ก็คือเช่น ความร่มเย็น
อืมอืม
การอนุรักษ์ดิน อนุรักษ์น้ำเกิดสัตว์ป่า
อืมอืม
เกิด
อืมอืม
แย้ เกิดกิ้งก่า เกิดนก เกิดสมุนไพร
อืม อืมอืม
เนี่ยเขาเรียกว่าประโยชน์อย่างที่สี่ซึ่งประโยชน์อย่างที่สี่เนี่ยมันอาจจะมีพันเรื่อง
อืมอืมอืม อืม
แต่ถ้า เราไปปลูกป่าแยก เช่นมะละกอแยก ต้นไผ่แยก
อืม อ่าอ่าอ่า
ไม้สักแยก มันจะไม่เกิดประโยชน์อย่างที่สี่เพราะมันไม่เกิด
อืมอืม
ecosystem หรือเรียกว่าระบบนิเวศ
อืมอืม อืม
นั้นระบบนิเวศคือการอยู่แบบป่า
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเราไปเที่ยวในป่า เรารู้ไหมว่า ต้นไม้ในป่าเนี่ยมันโตได้ยังไง โดยที่มนุษย์ไม่ได้ไปรดน้ำใส่ปุ๋ย
อืม
จริงไหม
จริง
คนเนี่ยโอ้ใช้ความพยายามในการดูแลต้นไม้นะตื่นเช้ามารดน้ำใส่ปุ๋ย
อืม
แต่ต้นไม้บนภูเขาไม่เห็นใครไปดูแลมันเลย
<chuckles> ใช่ใช่จริงจริง